กดยัง
กดเลยไม่เป็นไรยัง เดินยังอ่ะ
นี่ไงแวบๆอยู่
เออเดินแล้วเดินแล้ว พี่ไปยืนข้างๆบังพี่เก๋
เล่นกันสองคน อ๋อ เล่นสองคน
ปอมันยืนตรงนู้น ขณะนี้น้องเล็กกับบอมแบมนะคะกำลังจะเล่นดิ่งสวรรค์ค่ะ คนละ480
แล้วดิ่งขึ้นมามันจะมองเห็นปะวะพี่
เห็นนะ
พี่จะตามขึ้นไปใช่ไหม
มีตังค์แล้วก็มีความกล้าด้วย
<laughs> ไม่ใช่จะมีเงินแล้วเล่นได้
ต้องมีสองอย่าง
พี่
อย่างเดียวนะคะถ้าไม่กล้า <laughs> แต่สองคนนี่มีความกล้าแต่ไม่มีตังค์
ไอปอนนี่ถ้ากลัวไม่ได้รูปพี่เล็กก็น่าแต่กล้องกูน่ะ
แต่ความกล้าแต่ไม่มีตังค์ก็อด
สองคนนี่
กล้องน้ำตุ่น
โอ้ ทำไมมีสปอนเซอร์แย่เลย
ไม่มีสปอนเซอร์แย่เลยนะคะมีแต่ความกล้า
หนูยังไม่กล้าเล่นเลย
แต่ไม่เห็นหน้าชัดเลยอ่ะ
ไอ้นั่นมันบะ ไอ้นั่นมันบังตรงหน้ามันพอดีอ่ะ
เออบังหน้าพอดี
ก็ฝนตกเอา iPad ไปยืนเดี๋ยวก็เปียกอีก
อืมใช่ใช่
น้องเล็กกรี๊ดมาแต่ไกลอ่ะ
ไหนขอดูสปอนเซอร์นี่ค่ะสปอนเซอร์ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวจะขึ้นแล้ว
สปอนเซอร์เป็นญี่ปุ่น
<laughs> สปอนเซอร์มีเงินแต่ไม่กล้า
สมแดง
อ๋อนั่นเห็นหน้าเล็ก
ไม่ได้ไปนั่งตากฝนน่ะ เสียตังค์แล้วนั่งตากฝนอีกนะ
รอให้เราเผลอ
ใช่
เขาจะให้เราเผลอ
รอให้เราเผลอไงเดี๋ยวดีดเลย
มอมแบมใจกล้า
ฝนมันตกอ่ะจริงๆน่าจะบอก
มองไม่เห็นใช่ป่ะ
หายหายหาย
เสียงเล็กเล็ก
เสียงอะไร
หลานฉัน หลานฉันจะเป็นยังไง หลานฉันเป็นไงบ้างเนี่ย ได้ยินเสียงไหมคะ ไม่รู้เสียงคุณยายหรือคุณหลาน เสียงคุณยายเล็กหรือเสียงหลานบอมแบม
เฮ้ยกล้องหลุด
เรามาดูกองเชียร์กันนะคะ กองเชียร์ค่ะ
เสียงดังมากอะแปดหลอดอะ คนอื่นไม่มีดังขนาดนี้เลยอะไม่เคยมีเสียงอะ
ดูกองเชียร์กองเชียร์
ไม่ไงพี่เกดกำลังค่อยๆลงมา
ลงมาแล้วแล้วมัน
ตายแล้ว
ตายยังวะ
ได้ประกันแล้ว
มันตายกันหรือยัง
เฮ้ยได้ประกันแล้ว
ตายแล้ว ฝนหยุดยัง
หายไปเลยไม่โบกมือน่ะ
น้องมิ้งเอาหมวกปิดได้ไหมเอาหมวก ปิดได้ไหมอุ้ยอย่าบังกล้อง ไป
เดินมาเร็วๆสัมภาษณ์สดเร็วๆเนี่ยตรงนี้มีร่ม สัมภาษณ์สดตอนลง
ไหนไหนไม่มองไม่เห็นเขาอยู่ไหนกัน สัมภาษณ์สดค่ะ สัมภาษณ์สด
ลงนี้เปล่า
เป็นไงบ้างคะ
สัมภาษณ์สดเลยค่ะ
แบบไม่เคยที่สุดในชีวิตเลยอะ
รองเท้ารองเท้า
อยู่นี่ ที่สุด
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะคุณหลาน
เหมือนจะหลุดออกไป
ผมแบบผ้าอะไรอ่ะ
โอ้ยแบบเกิดมาไม่เคยเสียวอะไรได้ขนาดนี้เลยอะค่ะ
เอามาค่ะ ผู้เล่นมายืนคู่กันสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ขอ แบบว่า กระดูกคอเคลื่อนเลยอะ มันจะหลุดออกไปอ่ะ พี่ก็กลัวบอมแบมจะเป็นไรแล้ว นึกว่ามันจะดีดให้อีกรอบนึงโอ้โห น่าแถมให้อีกรอบนึง
พอแล้วปิดปิด
เด้อ